คือใช่ว่ามัน ตอนแรกก็หาคำตอบอยู่เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น คือมันมัน คนคนจะคิดว่าแบบเออหลังจากที่ประสบความสำเร็จแล้วมีอะไรที่แบบมันน่าจะมีอะไรเข้ามาเยอะแยะมากมายเลย แต่มันกลายเป็นช่วงที่แบบชายว่างมากๆเลย เกินครึ่งปีด้วยนะ แต่ว่าคือต้องต้องเข้าใจว่าช่วงเอ่อ มาตาลดาเนี่ยกว่าจะออกอากาศคือก่อนหน้านั้นเราเราก็ทำทำงานถ่ายทำกันมาคือไม่ต่ำกว่าปีหนึ่งก่อนหน้านั้น แล้วก็มีตัดต่อหรืออะไรก็แล้ว แต่เพราะฉะนั้นคือช่วงนั้นจนถึงมาตาลดาออกอากาศก็คือเป็นช่วงทำงานตลอดเลย แล้วพอหลังจากทุกอย่าง เรียบร้อยปั๊บมันก็คือเป็นช่วงรอยต่อระหว่างโปรเจกต์ต่างๆมันก็ มันก็จะมีช่วงว่างเป็นเป็นเป็นปกติอยู่แล้วสำหรับ การช่วงช่วงการทำงานของชายมา ยี่สิบ กว่าปีเนี่ยมันจะเจออย่างเงี้ยหลายครั้งละ แต่คราวนี้ก็นานมากเหมือนกัน ครึ่งปียังไม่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 ต่ำกว่าครึ่งปีนะน่าจะเกินครึ่งปีด้วยแต่ก็เข้าใจเพราะว่าตอนเนี้ย คือพอหันไปรอบข้าง ก็คือ คำถามเดียวกันว่าเกิดอะไรขึ้น แต่มันก็เป็นช่วงที่มันมันมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างในใน อุตสาหกรรมของเราด้วยแหละมันก็เลยกลายเป็นว่า ทุกคนกระทบเหมือนกันการผลิตก็คือจะน้อยลงแต่เน้นคุณภาพมากขึ้นอาจจะไม่ได้เปิดกันที ยี่สิบสามสิบ เรื่องเหมือนเมื่อก่อนนี้แต่ว่าทุกเรื่องที่เปิดคือเป็นเรื่องที่การันตีแล้วว่าคุณภาพดีมีมีศักยภาพในการที่จะแบบเป็นเป็นละครที่ที่ให้ให้คุณค่าอะไรตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นมันก็เลยโอเคต้องทำทำความเข้าใจแล้วก็พอออกไปเจอคนรอบข้างก็คือไม่ใช่แค่ช่องช่องเราอย่างเดียวก็อ๋อโอเคเป็นกันหมดโอเคเข้าใจแล้ว
ตอนนั้นมันเคว้งไหมครับพี่
เคว้งสิครับ
อืม
คือในในจังหวะที่แบบ ก่อนหน้านี้มัน มันทุกวันทุกวันทุกวันจนแบบ จนไทยเริ่มแบบงองแงแล้วอ่ะคือแบบอยากอยู่บ้านกับลูกแล้วเนี่ย
อืม
แล้วอยู่ดีๆวันหนึ่งมันก็อ้าวเงียบเลย
หายเลย
ได้อยู่แล้วได้อยู่บ้านแล้ว
อืม
ได้อยู่เต็มที่เออก็เลยแบบต้องคิดในแง่ดีว่าแบบเออนี่ไงโอกาสที่เราจะได้ใช้ชีวิตอยู่กับลูกจริงๆมันก็มาแล้วล่ะแล้วมันก็แบบเป็นจังหวะเหมาะด้วยล่ะครับสำหรับชายเพราะว่าชายก็
อืม
แต่ว่าก่อนหน้านี้ไทยไทยเหมือนเหมือนพยายาม จนแบบเหมือนตัวเองเริ่มเริ่มล้าแล้วล่ะก็เลยเป็นช่วงว่างที่ได้อยู่กับครอบครัวจริงๆแล้วก็แบบ หาเวลา พยายามที่จะ balance ให้เจออะ
อืม
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะรู้สึกว่าแบบถ้างานก็งานเต็มที่เลยแต่ว่าโอ้ยเนี่ยคิดถึงลูกมากคิดถึงก็แบบอยากจะอยู่บ้านอย่างเดียวไม่อยากจะทำอะไรแล้วคือเลยแบบเออหา
อืม อืม
balance ให้ตัวเองดีกว่าให้ซึ่งยังทำไม่ได้นะ
ค่ะ
แต่ก็คือเป็นเป็นช่วงทำให้เราได้เรียนรู้แหละว่าโอเคตรงนี้มีเวลาให้กับครอบครัวกับลูกๆได้แล้วก็ต้องมีเวลาที่เราจะต้องออกไปไปทำงานไปไปหาประสบการณ์เพิ่มหรือว่าไปสานฝันของตัวเองให้มันยังยังคงเดินหน้าต่อไปได้
อย่างตอนที่อยู่กับครอบครัวใช้เวลาอยู่กับครอบครัวนานๆอย่างเงี้ยลูกเขามีตั้งคำถามไหมครับพี่ชายว่าวันนี้ป๊าป๊าไม่ออกวันนี้ป๊าป๊าไม่ออกไปทำงานเหรอเพราะปกติไม่ค่อยเห็นป๊าป๊าเลยอย่างเงี้ย
ทำไมอยู่บ้าน อยู่บ้านทำไม มีเหมือนกันนะ
เออ
ว่าพ่อวันนี้ไม่ออกไปทำงานเหรอเพราะเพราะวันนี้พ่อว่าง คือแบบเขาเขาเขาชินกับการที่เห็นชายแบบไม่เห็นชายเวลาตื่นขึ้นมาแล้วไม่เห็นได้ละแล้วกว่าจะเขาหัวเขาเข้านอนไปแล้วคือชายก็ยังไม่กลับเงี้ยมันจะเป็นอยู่อย่างเงี้ยอยู่หลายๆปีสองสามปีก่อนหน้านี้ซึ่งเขาก็แบบจะเริ่ม เริ่มเริ่มชินกับการที่พ่อไม่อยู่บ้านแล้วช่วงหกเดือนที่ผ่านมาเนี่ย เหมือนแบบ มัน ชายชายชอบมาก คือไม่อยากจะพูดแบบให้มันดูนั่นนะแต่ว่าแบบชายชอบมากเลยชายชอบที่แบบ แค่ตื่นขึ้นมาก็คือตื่นมาพร้อมกับลูกยังอยู่ในอ้อมแขนอยู่อะไรเงี้ย
อา อืม
แล้วชายตื่น โดยที่ก็ยังไม่ได้ลุกไปไหนเพราะว่าจะได้รอให้เขาตื่นจะได้แบบเขาเขาลืมตามาแล้วก็เห็นชายเป็นคนแรกอะไรเงี้ย
ค่ะ แต่ว่าตอนนั้นที่พูดอะค่ะ ไม่ได้พูดด้วยน้ำเสียงที่น้อยใจ แต่ว่าเป็นความเข้าใจมากกว่าถูกไหมคะ?
คืออยากจะบอกเป็นความดีใจแต่ว่า ไม่อยากจะพูดแค่เดี๋ยวไม่มีงานมา
เออ
คือแบบคือดีดีใจที่มีมีช่วงที่ได้ ได้ใช้เวลาอยู่กับลูกจริงๆ
มันอาจจะแค่แวบเดียวใช่ไหมคะที่แบบว่าเฮ้ยทำไมไม่มีที่เราคิดขึ้นมาอย่างเงี้ยครับพี่
อืม
ไม่แวบ คือคือเหมือนคือเหมือนช่วงนั้นอะได้ได้เต็มที่แล้วจริงๆได้รู้สึกเหมือนว่าแบบไทยใจแม็กซ์แล้วอะ
อ่า อ่า
กับทุกๆทุกๆงานแล้วชายก็พยายามเต็มที่ใส่เต็มที่กับทุกๆทุกๆชิ้นที่ชายทำ
อืม
แล้วมันก็แบบ ล้าแล้วจริงๆอะ
อืม
อ่ะพี่ชายคะขออนุญาตถามเรื่องของ
พี่เบนกับมีใครครับเป็นยังไงมีโอกาสได้คุยกับพี่พี่พี่เบนไหมครับ
คุยอยู่ครับคุยตลอดเหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่าแบบ คือไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่เราเรารู้จัก น้อง รู้จักมิกรู้จักเบนซ์ดีที่สุดคือแบบให้รู้อยู่แล้วว่าในก้นบึ้งของหัวใจเจตนาของเขาไม่เคยที่คิดที่จะทำร้ายใครเพราะฉะนั้นใน ในขั้นตอนอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นหรือว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเราก็ยืนอยู่ตรงนี้ด้วยด้วยการให้กำลังใจเป็นเป็นเป็นหลักแต่ว่าอะไรที่มันจะต้อง
อืม
เป็นขั้นตอนอะไรที่ที่มันจะต้องดำเนินการไปเราก็ เราก็พยายามที่จะ ช่วยเท่าที่เราช่วยได้แล้วก็เป็นกำลังใจให้ใน ในวันที่เขา อาจจะมันมันมีความความรู้สึกมากมายที่มันเกิดขึ้นแหละเพราะว่า คนเราไม่เคยอยู่มาจนถึงไม่เคยเจอความรู้สึกแบบนี้ เขาไงเชื่อว่าเขาก็ต้องการกำลังใจแล้วก็อยากจะให้ให้เรื่องราวมันผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เร็วๆเพราะว่า พอพอคนเราอยู่กับความรู้สึกนั้นนานๆนะมันมันไม่ดีอะ
ตอนนี้พี่มิก
อย่างสภาพจิตใจของ
ไหวไหมคะ
ไหวไหมใช่ไหม ไหวนะครับเขาไหวตลอดแหละแต่ว่า เหตุดูออกอะว่าเขามีมีมีช่วงที่เขาแบบเปลี่ยนไปเงียบลง กังวลหรืออะไรมันมันเกิดขึ้นอยู่แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่า มัน มันยากนะกับการที่จะต้องมารับมือกับอะไรที่เขาเขาไม่คาดคิดอ่ะ คือแล้วแล้วเขาไม่ได้ทำด้วยด้วยความตั้งใจหรือว่าอยากจะทำร้ายใครอะไรอย่างเงี้ยมันแต่มันเข้ามาโดยที่ คือจะบอกว่าเขาไม่รู้ มันเขาเขาไม่รู้จริงๆ
อืม
เขาไม่รู้จริงๆแต่ว่าในเมื่อมันมันเป็นสิ่งที่แบบห้ามหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบเขาก็ยอมรับเต็มเต็มที่ว่าแบบโอเคถ้าเขารู้เท่าไม่ถึงการหรืออะไรเนี่ยก็เป็นความผิดที่เขา เขาเลี่ยงไม่ได้จริงๆแต่ว่าอย่างที่บอกไปคือใน เรารู้จักเขามาตลอดทั้งชีวิตแล้วก็ทั้งสองคนคือรู้เลยใช่ใช่เชื่อว่าคนทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นคนยังไงกันเป็นคนที่ ไม่เคยคิดที่จะทำร้ายใครไม่แล้วก็เขาก็จริงใจเปิดเผยทุกๆอย่างอยู่แล้วคือแบบทุกคนแทบจะเห็นทุกอนูของชีวิตทั้งมิกทั้งเบนทั้งครอบครัวทั้งครอบครัวเราอ่ะมันมันมันอยู่ด้วยกันมาแบบยี่สิบสามสิบปีแล้วก็คือแบบเขาไม่ เขาไม่ได้ทำร้ายไม่อยากทำร้ายใครอยู่แล้ว
อย่างช่วงที่ผ่านมาเขาค่อนข้างเจอหนักเหมือนกันใน part ของครอบครัวของเขาทั้งพี่มิกพี่เบนซ์เองเนี้ยตัวของพี่ชายเคียงข้างและคอยให้คำปรึกษาเขาอยู่ตลอดไหมครับพี่
คือไทยไทยก็ไม่ได้มีความรู้
อืม
ทางด้านนี้มากหรือว่าอะไรแต่คือแบบหลักๆก็น่าจะเป็นให้กำลังใจมากกว่าแล้วก็จะมาจากทุกทางด้วยคือในในจังหวะที่คนรู้เรื่องปั๊บ มันมีมีข่าวออกมาเนี่ย คนโทรเข้ามาหาไทยเยอะมากคือไม่ใช่แค่โทรมาถามว่าเกิดอะไรขึ้นนะแต่ว่าโทรมาอยากจะให้กำลังใจอยากจะช่วย คือแบบที่ไม่ได้คุยกันมาเป็นสิบยี่สิบปีอย่างเงี้ยโทรมาหาไทยบอกจำพี่ได้ไหมพี่ทำงานอยู่ทางด้านนี้เรื่องนี้เนี่ยอยากจะช่วย แบบบอกให้โทรมาหาพี่ได้เลยพี่อยากจะคือแล้วมีอย่างเงี้ยเยอะมาก แล้วไทยก็คือสรุปได้ง่ายๆว่าคน คนรักมิกกับเบนทั้งนั้นเลยคือคนรอบข้างก็คือแบบ มีแต่ความเห็นใจมีแต่ความเข้าใจแล้วก็อยากจะอยากจะช่วย
ถือเป็นเรื่องใหญ่อีกหนึ่งเรื่องที่แบบตั้งแต่อยู่วงการบันเทิงมาแล้วพี่มิกพี่เบนเขาเจอไหมคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของกฎหมายอะไรด้วย
ใช่ใช่ใช่เชื่อว่า <laughs> แทบจะไม่มีใครในในวงการบันเทิงก็คงไม่ไม่ค่อยมีใครได้มีโอกาสเจอกับเรื่องราวแบบนี้ด้วยซ้ำ <laughs> แต่ก็แบบเข้าใจแล้วก็เข้าใจเข้าใจในสถานการณ์แล้วก็ก็เห็นใจอะครับมันเราเราอาจจะทำอะไรได้ไม่มากก็คือ เป็นเป็นครอบครัวที่พยายามที่จะโอบโอบกอดแล้วก็ให้ให้กำลังใจกันมากกว่า
ก็ให้ทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนเนาะ
ใช่ใช่ก็ก็เชื่อว่าทุกอย่างก็หวังว่าทุกอย่างจะจบลงด้วยดีแล้วก็อยากให้เขาแบบ
อืม
อยากให้เขามีกำลังใจอยากให้เขาแบบกล้า ที่จะแบบยิ้มอีกครั้งหนึ่งอะอยากกล้าที่จะแบบ ภูมิใจกับ
อืม
กับสิ่งที่เขาทำสิ่งที่เขาเป็นอีกครั้งหนึ่งแค่นั้นเอง
แล้ว แล้วสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจตอนนี้เขาค่ะ ที่ทำให้เขาพอยิ้มได้ในช่วงนี้คืออะไรคะ?
ครอบครัวครับจริงๆก็คือครอบครัวเพราะว่า คนรอบข้างตอนนี้คือ มีแต่อยากจะ อยากจะให้ความรักอยากจะโอบกอดยิ่งช่วงนี้คือพี่พี่ชายมากลับมาจากเพิ่งกลับมาเมื่อคืนนี่เองตอนนี้เขาก็แบบพาไปเที่ยวไปอะไรกันก็คือแบบนี่แหละนี่คือบรรยากาศแล้วชายก็พลาดอีกแล้วชายก็อยู่ <laughs> ชายก็ทำงานอยู่แต่ว่าคือนั่นแหละนั่นคือสิ่งที่อยากจะให้แบบ มิกกับเบนเขาได้ครอบครัวเราได้ได้อยู่ด้วยกันแล้วก็มีความสุขด้วยกัน
โอเคครับขอบคุณพี่ชายครับ
ขอบคุณ
พี่ชายพี่ชายอินเสิร์ตหน่อย
ค่ะกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสาม